ครับทุกท่านนะครับ วันนี้มาจะพาทุกท่านมาชมนะครับบ่อปลานะครับ อันนี้จะเป็นปลานะครับ ไม่รู้ปลาอะไรมั่งครับ ปลาสลิดปลาอย่างแน่นะครับ พี่น้อง เยอะแยะมากมายนะครับปลานะครับปลาเข็งกับมี่ครับพี่น้อง ปลาหลายหลายครับพี่น้อง นะครับเบิ้งนะครับปลานะครับหลายแห้งครับพี่น้อง นะครับบ่อปลานะครับที่มีแต่ปลานะครับ บ่อเยอะแยะมากมายครับ ปลาช่อนนะครับปลาช่อนยังบ่เห็นนะครับ เห็นแต่ปลานะครับ ลูกปลาเล็กๆนะครับ ปลาหมอก็หลายครับพี่น้องปลาหมอนะครับปลาสลิดก็หลายนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ แต่ที่บ่อนี้มีปลานะครับ บ่อปลาก็มีปลานะครับ ทุกท่านนะครับ ปลาธรรมชาตินะครับ พี่น้อง ปลาหลายหลายครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับที่บ่อปลานะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องปลาหลายหลายครับ พี่น้องมาเบิ่งปลานะครับ แสงอาจสิสะท้อนแน่ครับเพราะเงาน้ำนะครับ เงาน้ำนะครับ เห็นบ่ครับปลาครับพี่น้อง ปลานะครับหลายหลายครับ หาตะข่ายมาดักปลาครับพี่น้อง ปลาหลายหลายครับ เบิ่งปลาครับพี่น้อง ปลาเห็นบ่ครับพี่น้องปลาครับ ปลาหลายหลายครับ บ่อปลาครับพี่น้อง ครับลูกปลานะครับ ลูกปลาครับหลายหลายครับ จะมีปลาหมอนำแน่ครับพี่น้องปลาหมอ ปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดปลากระดีนะครับ ร่วมอยู่ในบ่อเดียวกันครับ ปลาสลิด ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ กันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงนะครับ สวัสดีครับ